สวัสดีค่ะส่องเกษตรคืนถิ่นเนาะค่ะ หลังจากมื้อนั้นเนาะค่ะเฮาว่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่า สวนของเฮาเก็บได้ผลผลิตจักกิโลเนาะค่ะ มื้อนั้นเฮาก็ได้ร้อยกิโลเนาะจ้ะ เก็บส่งแม่ค้าแถวอำเภอจ้ะ มื้อหลังมาก็ได้อยู่ค่ะห้าสิบโล หน่วยก็เริ่มบางแล้วเนาะค่ะ รุ่นนี้เริ่มบางแล้ว ว่าจะเว้นอีกสองมื้อจ้ะเก็บอีกวันจันทร์ แม่ค้าได้จองไว้ละค่ะห้าสิบโล ก็สิเหลือบ่หลายจ้ะ บักทันก็สิกลายเป็นบ่ทันแล้วเด้อค่ะ นี่จ้ะหน่วยน้อยเขา ก็เริ่มทยอยติดเนาะค่ะ ต้นใหญ่เขาจะเป็นหน่วยที่หลังเนาะค่ะ ต้นน้อยเขาก็จะติดหน่วยเร็วกว่าต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่แถว ป่ายางเนาะจ้ะ แถวป่ายางเขาก็จะห่มค่ะ เขาน่านติดหน่วยเนาะค่ะ เข้าปีที่สองแล้วจ้ะพุทราสามรสสวนของเฮา เข้าปีที่สอง ต้นนี้หน่วยใหญ่งามดีอยู่ค่ะ แต่ยังบ่ทันดกเนาะค่ะ เขาเพิ่งเริ่มจ้ะ เขาเพิ่งเริ่มเป็นต้นนี้ แต่ว่าหน่วยสมบูรณ์ดีจ้ะ บอกถึงเรื่องการตลาดเนาะจ้ะ ตอบรับดีอยู่จ้ะ ผลตอบรับ ของแม่ค้าเนาะค่ะ บ่พอขายเด้อจ้ะตอนนี้ แม่ค้าก็ได้โทรนำอีกค่ะ อยากได้อีกว่าซั่นมื้อเช้านี้ แต่ว่าต้องรอวันจันทร์จ้ะ ว่าสุกนำบ่ทันเนาะจ้ะ ผู้ใดคิดอยากจะปลูกบ่ต้องลังเลได้เลยค่ะ ปลูกได้เลยค่ะ ปีเดียวได้ผลผลิตค่ะ มื้อนี้เฮากะสิมาใส่ปุ๋ยนำเด้อจ้ะ ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวพาเบิ่งปุ๋ยของเฮาค่ะ นี่เฮาก็ได้ขุดหลุมไว้แล้วค่ะ ใส่ระหว่างแถวเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้อยู่จุดกลางเด้อค่ะ จะประมาณนี้จ้ะ เห็นหลุมบ่ค่ะ ห่างจากต้นประมาณเมตรหนึ่งค่ะ ใส่ระหว่างแถวจ้ะ ระหว่างแถวของเฮาก็คือ สี่เมตรจ้ะ จะหยอดเสียงแน่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ ระหว่างแถว กะจะใส่ห่างจากต้นเนาะจ้ะ ประมาณ หนึ่งเมตรจ้ะ ของเฮาก็จะใส่สูตรเสมอเนาะจ้ะ นี่จ้ะ สูตรเสมอของเรือใบไข่มุกจ้ะ สิบห้า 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 แล้วก็ มีปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ของกระต่ายจ้ะ มันเหลืออยู่บ่หลายก็เลยสิมาผสมกันเนาะค่ะ นี่จ้ะที่เฮาผสมกันแล้ว เหลือบ่หลายจ้ะ สูตรยี่สิบสี่เฮาบ่ได้ใส่เนาะจ้ะ แปดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เฮาบ่ได้ใส่จ้ะ เฮาจะไปเน้น ทางใบเอาค่ะ ทางดินเฮาเน้นสูตรเสมอจ้ะ ก็สิเป็นต้นละสองหลุมเนาะจ้ะ เฮาขุดไว้ ต้นหนึ่งสองหลุมค่ะ ด้านข้าง เฮาก็จะใส่ ประมาณนี้จ้ะ ประมาณ โอหนึ่งนะจ๊ะ ประมาณนี้ กะสิ ถ้าเป็นกำมือก็จะสองกำมือเนาะค่ะ รอบก่อนเราใส่ หลุมละกำมือจ้ะ รอบนี้เราจะใส่ หลุมละสองกำมือจ้ะ เดี๋ยวเราไปใส่เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งค่ะ แล้วก็ถมเนาะจ้ะ นี่จ้ะประมาณนี้ เหยียบน้อยนึงจ้ะ ที่จริงก็ใส่เหยียบเอาเนาะค่ะจ้ะ เหยียบดินลงน้อยนึง รอบที่แล้วเราก็ได้ฝังคือกันเนาะค่ะ ฝังปุ๋ยคือกันจ้ะ รอบนี้ก็สิใส่หลายขึ้นมาแน่เนาะจ้ะ นี่จ้ะเราขุดหลุมไว้ จ้ะจะใส่ให้มึงประมาณนี้เนาะค่ะ ประมาณสองสามต้นก่อน เหยียบลงนิดนึง เมื่อคืนฝนก็เพิ่งตกไปจ้ะ ดินก็มีความชุ่มอยู่นิดนึง ดอกชุดใหม่ก็ดกอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิติดหลายให้ปานใดเนาะจ้ะ นี่เขายังบ่ติดเด้อค่ะ เขากำลังจะบานออก ก็ต้องเน้นแคลเซียมโบรอนนำเด้อจ้า ช่วยผสมเกสรให้เขาค่ะ เฮ็ดให้ดอกเขาแข็งแรงจ้ะ ขั้วเหนียว อยู่สวนเกษตร ทุกเจ็ดมื้ออยู่เด้อค่ะ เจ็ดมื้อสิบมื้อแล้วแต่ความสะดวกของเราค่ะ หน่วยของเขาก็งามอยู่ค่ะ บ่มีหนอนเด้อจ้า เอาหนอนได้อยู่ ต้นนี้ก็ ยังมีเหลือให้เก็บอยู่ค่ะวันจันทร์ น้อยๆก็บ่หลายเด้อค่ะ ประมาณนี้จ้ะ จ้าก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า